I heard about you long before we met. You're winsome and you're young, at least that's what they said. Underneath your glitter and your gold, you can't deny the fact that you are growing old. Someday I will leave you when I've had enough of your beauty.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปเที่ยวศูนย์กีฬาบึงหนองบอนกันนะคะ ก็ไปกับคุณแม่เป็นคนขับรถของเราในวันนี้ แล้วก็มิฟฟี่ ก็อย่างแรกเลยเราก็จะไปซื้อของกันที่ เอ็มควอเทีย ก่อน เพราะว่าเราจะต้องมี prop ไปสำหรับการปิกนิกของเรานะคะ ก็คือพวกของกงของกินอะไรพวกนี้ก็คือต้องซื้อไปเอง แล้วก็จะพาไปเลือกว่าเราจัดอะไรไปบ้างทำยังไงให้แบบการปิกนิกของเรามันถ่ายรูปสวยหรือมีกิมมิคอะไรแบบนี้ แล้วก็วันนี้ก็มีแบบถ่ายรีวิวชุดด้วย ก็เราก็จะให้ดูว่าทั้งหมดเราทำยังไงนะคะ เวลาเราแบบเหมือนมีคนจ้างมาเป็น collaboration หรือว่าจ้างรีวิวอะไรแบบนี้ ก็คือจะให้ดูเลยว่าเราทำยังไงบ้างนะคะ
Hold on me, because for now, New York, you have a hold on me, because for now.
แล้วเราก็ได้ชีสมาแล้วกับแฮมก็จะได้เป็น cold cut นะคะ แล้วมิฟฟี่ก็หยิบซูชิ อันนี้ของเราก็ระดับหนึ่งแล้วทุกคน โอเค พอแล้วทุกคนเพราะว่าของเยอะมากและหนักมากแล้วเราต้องแบกเพื่อไปปิกนิกเองนะคะ เราก็จะซื้อกันประมาณนี้แล้วเดี๋ยวก็จะให้ดู set up ว่าพอเราไป set up เป็นปิกนิกแล้วมันจะออกมาสวยแค่ไหนนะคะ มาถึงกันแล้ว ก็คือแค่เปิดกระจกรับสแกนเข้า ก็คือร้อนมากแล้ว แล้วก็เราเลือกมากันเวลาแบบบ่ายสองนะคะทุกคน แต่ก็อาจจะคนน้อย ก็อาจจะเป็นเวลาที่ดี แต่ก็อาจจะร้อนหน่อย หาทำจริงๆนะคะทุกคน อย่ามาเวลานี้กันเลย คือการมาที่นี่ก็คือ search ใน Google Map มาได้เลยแบบศูนย์กีฬาบึงหนองบอนแล้วก็ปักหมุดมาเลย มาที่จอดรถของเขาแล้วก็เดินมานิดนึงก็จะมาหาที่แบบที่นั่งได้เลย นี่มาเราจะมาจัด prop ของเรากัน อันนี้ของซาร่านะทุกคนน่ารักมาก ผ้าก็ของซาร่า คือของเยอะมากเอาง่ายๆ มีขนม มีน้ำด้วยอ่ะ น้ำยูสุใส่ในนี้ นี่เราก็จะพามาดูมุมถ่ายรูปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ในกล้องก็จะเป็นประมาณนี้เลย ได้คอนเทนต์เก๋ๆนะคะ ครัวซองก็กัด วิวก็ดู มดนะคะที่เป็นปัญหาก็คือเจ้าตัวนี้กับเพื่อนอีก 2-3 ตัว ทุกคนนกพิราบกำลังจะมาแย่งกันกินเมื่อกี้มันไม่มีตัวไหนอยู่เลยเว้ย แล้วมันก็บินเข้ามาเยอะมากๆๆๆแล้วก็มาวนๆอยู่รอบๆที่ปิกนิกของเรา ก็พอเราปิกนิกเสร็จใช่ไหมคะทุกคนเราก็ต้องเก็บของแล้วก็อย่าทิ้งขยะไว้ที่นี่นะคะ เพราะมันเป็นเหมือนสวนสาธารณะแล้วก็ต้อง เก็บใส่ถุงแล้วก็เอาไปทิ้งเองนะคะ ส่วนนี้ผ้าเราเตรียมมาแล้วก็ สะบัดน้องแล้วก็ หญ้ายังติดอยู่เลย ก็สะบัดแล้วก็พับเก็บ ส่วนนี้ก็คือของที่ เราเก็บไว้แล้วก็เป็นพวกขนมที่เรากินไม่หมดมีจานแล้วก็ มีขยะ พวกขยะก็จะอยู่ข้างล่างนี้เดี๋ยวเราเก็บไปทิ้ง ก็เราก็ได้ถ่ายรูปกับโต๊ะปิกนิกเสร็จแล้ว แล้วก็เอาของไปเก็บบนรถนะคะ แล้วก็มาเดินดูต่อว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็เห็นว่าเขามีเรือนะทุกคน เป็นแบบ เรือใบหรือเปล่า เขาเรียกว่าเรือใบหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอนนี้เรามาตรงที่เป็นเรือที่เขาถ่ายกันเยอะๆนะคะทุกคนเพื่อมาถ่ายรูปตรงนี้ก็คือต้องเดินมาลงทะเบียนตรงนั้นก่อน เป็นลงชื่อเสร็จแล้วก็ถึงจะเดินมาถ่ายได้ตรง <laughs> เราก็จะมาเลือกถ่ายอันสุดท้ายกันเพราะว่าพี่ๆบอกว่า เดี๋ยวเราเดินมาได้แล้วเราจะเห็น ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมถ่ายรูปหนึ่งนะคะ แต่ลงไปบนเรือไม่ได้นะคะทุกคนเดินเข้ามาได้แต่ลงไปบนเรือไม่ได้ก็สามารถเดินเข้ามาถ่ายรูปได้แล้วก็ห้ามเดินเลยอันนั้นไป ก็คือตอนนี้นะคะ เราก็ได้ไปถ่ายรูปมาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็คือร้อนมากร้อนแบบ ไม่ไหวแล้วทุกคน ก็คือขึ้นมานั่งตากแอร์อยู่บนรถตอนนี้ เพราะว่าแม่ก็คือติดใจนะคะ แม่เห็นเรือใบแล้วอยากไปสมัครเรียนก็เลยรอแม่ไปสมัครเรียนอยู่ก็เลยแบบไม่ไหวแล้วแม่ขอนั่งตากแอร์ข้างบนรถรอแล้วกันไหวไหมหมู ร้อนมากหน้าละลายหมดแล้ว ก็คือจริงๆเราก็คือมาเวลาที่แบบหาทำมากอะเป็นเวลาที่แบบค่อนข้างร้อนมาก แต่ด้วยความที่แบบ คนมันน้อยอะรู้ว่าแบบเวลานี้คนน่าจะน้อยก็เลยมา ก็คือถ้าสมมติใครอยากมาตามที่ที่เรามา ก็คือถ้าสมมติจะมาเวลาแบบบ่ายสองบ่ายสามเหมือนเราอะก็คือเตรียมใจไว้เลยว่ามันจะร้อนมาก ตรงนั่งปิกนิกยังไม่เท่าไหร่เพราะว่าเราหาที่นั่งที่มันร่มได้ใช่ไหมแล้วก็มันก็มีลมมาเรื่อยๆ แต่ว่า ตรงที่ไปถ่ายที่เป็นแบบเรือใบอะคือเดินเข้าไปแล้วมันแดดแบบแดดร้อนเลยทุกคนก็คือถ่ายรูปได้แบบสลับกันได้คนละแบบไม่ถึงนาทีเองเนาะ แบบไม่ถึงนาทีก็คือต้องแบบไม่ไหวแล้วต้องรีบวิ่งกลับเพราะว่าร้อนมากรวมๆก็คือที่นี่สวยดีนะคะ ทุกคนก็ดูแบบ peaceful แบบมีเรือใบให้เล่นนั่งปิกนิกก็ได้ แล้วมันก็เป็นเหมือนสวนสาธารณะด้วยก็มีเห็นคนมาแบบ วิ่งมีคนมาออกกำลังกายอะไรแบบนี้อยู่เหมือนกัน โอเคก็จบคลิปนี้แล้วนะคะ ทุกคนก็แค่อยากจะพามาเที่ยวด้วยกันมาถ่ายรูปด้วยกันในวันที่แบบเราว่างเราก็จะแบบมาถ่ายรูปอะไรแบบนี้บ่อยอยู่ โอเคก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ Subscribe ด้วยนะคะ